เลยอ่าเราเข้าสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
สามสองหนึ่ง
ได้เรื่องอะไรบ้างนะตกลง
อ่า อุ้ยถามเลย ตกลงยังไงคะกับพี่พศ
อุ๊ย
<laughs> สตัน
หนูไม่มีอะไรนะ
เออ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าพี่เขามีไหม แต่ว่าตัวหนูอะไม่มีอะไร ร่วมงานกับพี่พชร์ก็รู้สึกว่า happy แล้วก็แบบได้ประสบการณ์จากผู้หลักผู้ใหญ่
เออก่อนหน้านี้ไม่มีไหม
ไม่มีค่ะ
วันนี้คือการเจอกันครั้งแรกไหมฮะปุ้ย
เออเจอกันตอนที่มา fitting แล้วก็มาถ่ายภาพโปรโมทรายการ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าในข่าวที่ลงในเพจอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าแบบ
เออ
มีปัญหาเนอะ
มีปัญหากันแล้วเขาเมาส์หนูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จะทำงานกันได้ไหม
เออ เออ
เออ
ก็
เราได้พูดเรื่องถึงเรื่องนี้กับพี่พชร์ไหมคะตอนเจอกัน
ก็ถามนะคะว่าเคยเมาส์เราหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่
เออ
ไม่
เออไม่
อืม
คือไม่เหลือ
เหลือ
ไม่เมาใครบ้าง เออ
<laughs> แต่ก็คือหลังกล้องคือเราสามารถคุยพูดคุยเล่นอะไรกับพี่พชร์ได้ปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูว่าเรายังไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
เออเออเออ
แล้วจริงๆได้ไม่ถามเลยไหมว่าจริงๆมีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่า
ไม่มีนะคะ พี่พชร์ก็บอกว่าไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่ในรายการนี่คือการหยอดกันเล่น
ใช่ใช่
อืมแต่เพื่อนก็หยอดแรงเนาะ
อืม
พี่พชร์ก็หยอดแรงเราก็สู้อยู่แล้ว
อืม
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่ไม่กลัวค่ะ <laughs> มีลูกมีผัว
<laughs> เอ๊ะมันมีมันมีหลังๆนะ
ถ้าหนูกลัวพี่พชร์หนูจะปกป้องลูกผัวยังไงคะ
เออก็คือไม่มีไม่มีใครทำให้ปุ้มปุ้ยกลัวได้อยู่แล้ว
ไม่ค่ะชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว
หยุมมาหยุมกลับ
เออ
แรงได้
<laughs> ก็คือสามารถร่วมงานได้ราบรื่นแหละเนาะปุ้ยเนาะไม่มีอะไร
จริงกับพี่พชร์คือคือจริงๆแล้วอะปุ้ยรู้สึกว่าแบบพอมาเจออะเขาแบบตอนที่ไม่ได้เจออะเกรงกว่านี้ แต่พอมาเจอกันเขาก็เป็นคนที่น่ารักจริงๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคลายความกดดันลงเยอะเลยอะ
อืม เออแสดงว่ามันมีตอนแรกก่อนที่มาเจอกันคือมันมีอะไรในใจอยู่ที่เราได้ยินมา
อืม มันก็มีในใจว่าแบบเขาก็แบบอยู่ในวงการมานานเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็แบบแรงเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แบบเกรงๆนิดนึงแต่พอมาเจอก็แบบเฮ้ยก็เท่านี้หรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออ โอ้ย
ก็ไม่มีอะไร
ปรามาสนะนี่ปรามาสที่พจน์อานนท์
ก็ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบต้องไหว้กูนะต้องนู่นต้องนี่เขาแบบทำตัวแบบปกติธรรมดาให้เราแบบเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออเออ อืมอืม เออก็เลยปลดล็อกเราเลย
ใช่ปลดล็อกจริงๆเพราะตอนแรกเราเกรงอะด้วยความที่เขาแบบเป็นผู้กำกับด้วยอะอะไรเงี้ย
เออ เออคือจังหวะที่เราเจอคือเราเข้าไปถามเลยเหรอประจันหรือถามเลยเหรอ
เราไหว้ก่อนเลย
<laughs> เอ้า
เราผูกมิตรก่อนเลยเพราะว่าแบบ
เออภูมิก่อนเราเราอายุน้อยกว่าต้องไหว้ก่อนนะผู้ใหญ่ก่อน
สวัสดีค่ะพี่โพสมีอะไรกับหนูปะคะ
เออแล้วเขาตอบว่าไง
อ่า มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยผัวเธอหล่อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงแต่สามีหนู
เออ
อ๋อก็คงคิดว่าแต่คงเมาส์กันเล่นๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็สยบข่าวเกาเหลากันเนาะทะเลาะกัน
หนูว่าทำงานในวงการอ่ะไม่มีใครที่ไม่ถูกพูดถึง
อืม
ยิ่งแบบ พอเรามาทำพิธีกรตรงเนี้ยรายการทัวร์มาลงเนี่ยเราเรารู้สึกเลยว่าแบบ พอมันมีข่าวอะไรขึ้นมาแล้วเราจะต้องอ่านแล้วเราเราเข้าใจคนที่จะต้องเป็นผู้ประกาศข่าวสายบันเทิงมากขึ้นเยอะเลยว่าแบบเออบางทีมันเป็นหน้าที่อะถึงเราไม่อยากจะพูดถึงแต่มันก็เป็นหน้าที่ที่มันจะต้องทำเพราะมันมีคนอยากรู้เรื่องเราไง
อืม อืม เออเออ
เออ
แล้วนี้มีใครไม่ถูกไหมคะตอนนี้พี่พศเคลียร์ไปแล้วมีประเด็นใครอีกไหม
เหลือใครไหม
หมดยังคะ
ไม่มีนะคะทุกวันนี้จะกินหัวกับสามีแล้วล่ะค่ะไม่ไม่ไม่เหลือใครให้ไม่ถูกกันแล้วทุกวันนี้ที่กัดกันก็มีแค่กับสามี
เออ อ๋อแต่ว่าในวงการนี้คือไม่มีใครปุ้มปุ้ยไม่ไม่คาใจกับใครละ
ไม่คาใจกับใครแต่ถ้าใครคาใจก็ได้นะคะ
เออ
คือเรียกว่าเราเป็นคนที่ถ้าเกิดเจอแล้วก็เคลียร์ก่อนเลย
ใช่ใช่เราเป็นคนที่พูดตรงๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยเราต้องการที่จะแบบ
อืม เคลียร์
เคลียร์ออกไปให้มันจบเพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตแบบ smooth ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็เรียกว่าสบายใจแล้วด้วยใช่ไหมคะในกับ
สบายใจมากอยู่ในจุดที่แบบ พอมีลูกแล้วเรารู้สึกว่า mindset ในการดำเนินชีวิตเรามันเปลี่ยนเรารู้สึกว่าการไม่กระทบกระทั่งอ่ะเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวแล้วก็ตัวเราเองดีที่สุด
อืม
แสดงว่าเวอร์ชันปุ้ยฟาดมาฟาดกลับนี่อาจจะไม่เห็นละ
อืม
ก็เห็นค่ะ
เป็นเคสไปหรือเปล่าคะ
เป็นเคสใช่ บางคนน่ะ เอาธรรมะเข้าข่มมันไม่ได้ไง
อาธรรมะไม่ช่วยอะไร
เออ่ ใช่มันก็ต้องใช้อธรรมสู้นั่นแหละค่ะ
เอออ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าหนึ่งเราอ่านข่าวแล้วดันไปเจออลิเราพอดีหรือคนที่เราแบบอืมทำแม่งทำแม่งอยู่อย่างเงี้ยปุ้ย
เหม็นอย่างเงี้ยเหรอ
จะใส่เลยไหมเออใส่บวกไหม ในข่าวอ่ะตอนทำหน้าที่พิธีกรอะ
ก็คงจะพูดแต่ก็คงจะไม่ได้ใส่ไข่ไปเกินกว่าเนื้อข่าว
อ่า
มั้ง
<laughs> เอออ่ะพี่พี่คาใจเลยอ่ะปุ้ยอีกไหมคะ
รอดู ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี โอเคนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยจ้าเบาๆจ้า
อินเสิร์ต
ค่ะขอบคุณ
ค่ะอ่ะปุ้ยถ่ายรูปหน่อยหนึ่งแม่